สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับครูแจ็คอินดี้อิงออนไลน์ Lesson วัน Unit ทู Suffix คำนามกลุ่มที่ หนึ่ง คำที่มีความหมายว่าคนนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับคำในกลุ่มนี้นะครับ ได้แก่คำว่า is ian or er e ant และ n นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่ที่เราเจอจะอยู่ในรูปของ adjective ใช่ไหมครับ แต่เราสามารถยืมมาเพื่อเป็นคำนามที่เป็นคนได้นะครับ ครูแต่งเนื้อเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ คือคำว่า e n นะครับ e n ทำอะไรดีครับทำเป็น เป็นครับ เออ เอออะไรดีครับ เอออและสองคำครับ ดูหน้าสะ is และสะเอียนครับ นี่คือเนื้อเรื่อง e n นะครับ เอา suffix มาเรียงให้เป็นเรื่องราวจะได้จำง่ายนะครับ มาท่องพร้อมกันนะครับ e n ทำเป็นเอออดูหน้าสะอิดสะเอียนอีกครั้งครับ e n ทำเป็นเอออดูหน้าสะอิดสะเอียน อย่าลืมฝึกท่องนะครับ และนำไปใช้ให้ได้นะครับ มาดูตัวอย่างคำแรกนะครับ คือคำว่า is นะครับ มีความหมายว่าผู้ซึ่งคนที่หรือสิ่งที่ ดูตัวอย่างตัวแรกเลยนะครับ pianist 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 มาจากเปียโนก็คือเครื่องดนตรีใช่ไหมครับ พอใส่ is เข้าไปครับ จากเครื่องดนตรีเปลี่ยนเป็นคนครับ นักเปียโนนั่นเองครับ ต่อไปครับ specialist specialist ครับ special ครับ al ตัวนี้บ่งบอกความเป็น adjective นะครับ special แปลว่าพิเศษ พอใส่ is เข้าไปกลายเป็นคนครับ คนที่เก่งเรื่องนั้นเป็นพิเศษครับ คือผู้เชี่ยวชาญนั่นเองครับ และคำต่อไปนะครับ dentist dentist ครับ dentist นะครับ มาจากคำว่า dent นะครับ dent ตัวนี้คือ root นะครับครูย่อว่าตัว r นะครับ root คือรากศัพท์ของมัน ซึ่งคำว่า dent ตัวนี้รากศัพท์ของมันมีความหมายว่าฟันนั่นเองครับ พอใส่ is เข้าไปก็จะทำอะไรที่เกี่ยวกับฟันนั่นคือหมอฟันนั่นเองครับ นี่คือคำแรกนะครับคำว่า is ครับ ต่อไปนะครับมาดูคำที่สองนะครับคำว่า ian ครับ ยังอยู่ในรูปลักษณะของการเป็นคนนะครับ ผู้ซึ่งคนที่หรือสิ่งที่ครับ มาดูคำแรกครับ librarian librarian มาจากคำว่า library ซึ่งแปลว่าห้องสมุดครับ และใครทำงานอยู่ที่ห้องสมุดครับ บรรณารักษ์นั่นเองครับ เปลี่ยนจากสถานที่ให้กลายเป็นคนนั่นเองครับ จาก library เป็น librarian ครับคำต่อไปครับ magician ครับ magician นะครับคำว่า magic ตัวนี้นะครับ เป็นคำนามก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น adjective ก็ได้ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าคาถาหรือเวทมนต์นะครับ ส่วนถ้าเป็น adjective จะแปลว่าวิเศษนั่นเองครับ พอ magic ครับใส่เอียนเข้าไปครับ คนที่มีคาถา คนที่มีความสามารถพิเศษหรือทำอะไรที่เป็นสิ่งวิเศษครับนักมายากลครับ นี่คือคำที่สองนะครับ คือคำว่าเอียนครับ ต่อไปครับคำว่าอครับ ยังคงเป็นคนอยู่นะครับ ผู้ซึ่งคนที่หรือสิ่งที่ครับ มาดูคำแรกนะครับ survivor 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 ครับ มาจาก verb หรือคำกริยาตัวนี้นะครับ survive survive แปลว่ารอดชีวิต เพราะฉะนั้นครับใส่ or เข้าไปครับ เปลี่ยนจาก verb กลายเป็นคำนามที่เป็นคนครับ ผู้รอดชีวิตครับ survivor ครับ และอีกหนึ่งคำนะครับ governor governor ครับ govern ตัวนี้นะครับเป็น verb นะครับ แปลว่าปกครองครับ อยากเปลี่ยนให้เป็นคนครับ governor จึงแปลว่านักปกครองนั่นเองครับ นี่คือคำที่สามนะครับ or เป็นคนนะครับ ต่อไปนะครับ er กับ ee อันนี้มาเป็นคู่กันนะครับ ให้นักเรียนจำไว้ว่า er คือผู้กระทำ ee ผู้ถูกกระทำครับ มาท่องพร้อมกันนะครับ er คือผู้กระทำ ee ผู้ถูกกระทำ อีกหนึ่งครั้งครับ er คือผู้กระทำ ee ผู้ถูกกระทำนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ er คือผู้กระทำ ee ผู้ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นคำนี้ครับ employer กับ employee ครับ employ เป็น verb นะครับ แปลว่าจ้างงานนะครับ ใส่ er เข้าไปครับ คนที่กระทำการจ้างงานครับ คือนายจ้างนั่นเองครับ ส่วน employee ครับ คนที่ถูกจ้างงานครับ จึงกลายเป็นลูกจ้างนั่นเองครับ นี่คือ employer และ employee er ผู้กระทำ ee ผู้ถูกกระทำครับ คำต่อมานะครับผม train ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นคำนามแปลว่ารถไฟนะครับ แต่ถ้าเป็น verb แปลว่าฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกหัดครับ ใส่ er เข้าไปครับ trainer ครับ trainer คือครูฝึกครับ ส่วน ee ครับ trainer จากครูฝึกต้องมีผู้ถูกฝึกครับ เราอาจจะเรียกพวกนี้ว่าพนักงานฝึกหัดก็ได้นะครับ หรือใครที่แบบว่าเป็นนักศึกษาฝึกสอนก็สามารถเรียกว่า trainee teacher ก็ได้นะครับ นี่คือ er และ ee นะครับผม มาดูคำนี้นะครับ ant กับ ent นะครับจำได้ไหมครับ ant กับ ent ปกติจะอยู่ในรูปของ adjective แต่ว่าตอนนี้เรายืมเข้ามาครับ ยืมเข้ามาเพื่อเติมท้ายคำให้กลายเป็นคนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำตัวนี้ให้ได้นะครับ และอย่าสับสน มันคือคำนามที่เป็นคนนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ คำแรกครับ assistant assistant ครับ assistant มาจาก verb ตัวนี้นะครับ assist นะครับ assist แปลว่าช่วยครับ เพราะฉะนั้น assistant ครับ ผู้ ช่วยครับคำต่อไปครับ accountant accountant ครับ account ตัวนี้สามารถเป็นคำนามแปลว่าบัญชีก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็น verb แปลว่าทำบัญชีนะครับ accountant จึงแปลว่านักบัญชีนั่นเองครับคำต่อไปนะครับ applicant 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 มาจาก verb ตัวนี้ครับ apply ครับ apply แปลว่าสมัคร เพราะฉะนั้น applicant จึงแปลว่าผู้สมัครนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ contestant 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 นะครับ contest ตัวนี้เป็น verb นะครับ แปลว่าแข่งขัน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจาก verb ตัวนี้ให้เป็นคำนามที่เป็นคนครับ contestant ผู้เข้าแข่งขันครับ และคำสุดท้ายนะครับ คำนี้เราเจอบ่อยนะครับ student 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 มาจาก verb ตัวนี้นะครับ study study แปลว่าเรียนใช่ไหมครับ เปลี่ยนจาก verb ให้เป็นคำนามที่เป็นคนครับ เติม ent เข้าไปครับ เป็น student จึงแปลว่านักเรียนนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวของ suffix ที่เป็นคำนามและเป็นคนทั้งหมดนะครับ